Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง SNOOKZAPAJINGKO กับหนูอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และเรานะคะก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งคลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าหนูยังไม่เคยทำคอนเทนต์ประมาณนี้มาก่อนเลยนะคะ กับ EMPTY ซ้ำไม่ซ้ำนะคะ ก็คือหนูก็ไปรวบรวมขยะนะคะ หรือว่าของที่หนูใช้หมดแล้วนะคะ จะเอามา recap แต่ละชิ้นเลยว่าหนูจะซื้อซ้ำหรือว่าไม่ซื้อซ้ำนะคะ แล้วก็หลังจากใช้งานน้องๆเหล่านี้นะคะ มีความคิดเห็นยังไง ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าอันนี้นะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุกในฐานะผู้บริโภคนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์จากการใช้งานที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจะใช้เกณฑ์นุกเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ว่าไม่ซื้อซ้ำตามพี่เขาเพราะอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผิวสภาพผมหรือว่าอะไรต่างๆแต่ละคนก็แตกต่างกัน แต่ว่าก็คือวันนี้จะมาแชร์นะคะ เผื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเค แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าที่ผ่านมานุกใช้อะไรหมด และจะซ้ำหรือไม่ซ้ำกันบ้างค่ะ และของต่างๆนะคะ นุกก็รวบรวมมาไว้ในถุงผ้าเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าเยอะมากๆ แล้วก็จะพูดให้กระชับที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิด ชาวปาจิโกะรู้ดีเนาะก็แบบเพื่อความจอยๆก็คือหาขนมหาข้าวมาทานระหว่างฟังนุกได้เลยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะว่าจะเป็นอะไร หยิบสิ่งไหนได้ก็จะพูดถึงสิ่งนั้น อาจจะไม่ได้เรียง category นะคะ ก็ไปค่ะ ไปดูกันว่าอะไรที่จะซ้ำหรือว่าไม่ซ้ำบ้างค่ะ มากันที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะคะ ที่เปิดโลกของการใช้งานนุกแบบมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับจื้อดึง อันนี้คือแบบ เกลี้ยงมาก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 ใช้คุ้มค่ากับราคาที่ซื้อมามากๆเลยนะคะ อันนี้คือ Hair Scrub ของ Sephora นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นของ House Brand เขาด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักร้าน Sephora นะคะ ก็คือเป็นร้านที่ขายเครื่องสำอางนะคะ พวก Counter Brand หรือว่าแบรนด์ต่างประเทศต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงตัว Sephora เองนะคะ เขาก็มี House Brand หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ในเครือของแบรนด์ร้าน Sephora นะคะ แล้วก็ใช้ดีหลายตัวมากๆเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นหนึ่งในนั้นเลยก็คือตัว Hair Scrub ของเขานะคะ อันนี้คือไม่มีอะไรเหลือก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้นะคะนุกพูดได้เลย 100% นะคะว่าซ้ำแน่นอน เพราะว่าสิ่งนี้นะคือเม็ดสครับมันพอดีมากทุกคน แล้วเวลาที่เราใช้ Hair Scrub ในการช่วยสครับหนังศีรษะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ส่วนตัวนุกใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันช้าลงนะ แล้วรู้สึกแบบสะอาดแบบหัวสะอาดจริงๆ คือคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อนะคะ ข้อเสียเดียวก็คือราคาน้องอาจจะสูงนิดนึงนะ อยู่ที่กระปุกละ 700 กว่าบาทอะทุกคน แต่ว่า ให้ปริมาณมานี่ เท่านี้นะคะ แล้วก็คุ้มมากๆ เพราะใช้งานได้ค่อนข้างนานเลย แล้วก็คนที่ผมสั้นน่ะ สามารถใช้เป็นแชมพูไปเลยในขั้นตอนเดียวก็คือดีมากๆ ซ้ำอีกแน่นอนสำหรับ Hair Scrub ของ Sephora ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น dry shampoo ที่ติด Favorite of the Month นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมของนุกด้วยสำหรับน้องคนนี้นั่นเองค่ะ คือนุกชอบน้องมากหนึ่งที่ชอบเลยก็คือน้องราคาถูกมากราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะ และสองก็คือน้องกลิ่นดีมากถึงจะเป็นราคาหลักสิบแต่ว่า คือกลิ่นแบบใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดมันช่วยทำให้ผมดูมันน้อยลงจริงๆสำหรับวันที่เราเนี่ยไม่สะดวกสำหรับการสระผมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ราคาไม่ได้แรงเลยนะคะ แล้วหัวสเปรย์ก็คือดีมากเดี๋ยวจะลองฉีดว่ายังเหลือไหม หมดแบบไม่มีอะไรออกมาแล้วนะคะ สิ่งนี้ก็ซ้ำเช่นกันค่ะ เพราะว่าราคาถูกเข้าถึงผู้บริโภคแล้วก็สำหรับส่วนตัวใช้แล้ว work ค่ะ ต่อไปนะคะไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะทำความสะอาดผิวหน้านะคะของจึงอันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นตัว Face Wash นะคะของดร.พงษ์ค่ะ คืออันเนี้ยตอนไปซื้อครั้งแรกคือใช้ด้วยความงงๆ เพราะว่าเจล CeraVe หมด แล้วพอดีไปเดินเล่นตรงแถวแถว Pop Up Store ดร.พงษ์ที่ห้างใกล้บ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเจลที่บ้านจะหมดพอดีก็เลยอยากลองใช้นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นแบรนด์ดร.พงษ์อะเนาะก็เลยแบบว่าไว้วางใจไม่แพ้นะคะ และสรุปก็คือชอบมากอันนี้ก็ซ้ำเช่นกันนะคะ เพราะว่าขวดเนี้ยเป็นขวดที่นุกซ้ำขวดที่2นะคือขวดแรกอะหมดไปแล้วนะคะ ประมาณเดือน2เดือนที่แล้วแล้วนุกไม่ได้เก็บขวดไว้แต่อันเนี้ยคือขวดล่าสุดที่หมดนะคะแล้วก็เลยหยิบมารีวิวเพราะใช้ดีจริงๆนะคะหนึ่งเลยที่นุกค่อนข้างชอบตัวนี้ก็คือเขาว่ามีค่า BHA เหมาะสำหรับผิวหน้าเป็นสิวแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้ค่อนข้างดีมากๆ และค่า pH ของตัว Face Wash ตัวนี้ที่หนูชอบเลยก็คือว่ามันค่อนข้างพอดีกับผิวหน้าหลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วไม่ทำให้ผิวหน้ารู้สึกหยาบหรือว่าแห้งเอียนนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะชอบนะ ปกติแล้วอะพวกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่เป็นแบบพวกของ acne อะไรเงี้ยหรือว่าตัวที่ช่วยแบบเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีความแบบเวลาล้างเสร็จมันสะอาดก็จริงแต่ว่ามันรู้สึกไม่สบายผิวหน้าเพราะว่ามันจะแห้งเอี๊ยะแต่กับตัวเนี้ยไม่เป็นเลยก็คือสบายหน้ามากๆนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือราคาถูกมากขวดนี้ก็แค่ประมาณ255 บาท ไม่เกิน300 บาท อันนี้ซ้ำแน่นอนนะคะ ชอบมากเลยต่อไปเป็นโลชั่นทาผิวที่ต้องพูดได้คำเดียวว่าซ้ำแน่นอน เพราะว่ามีการซื้ออันใหม่มารอจ่อแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเตรียมเปิดใช้เรียบร้อยสำหรับจื้อดึงอันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวัสลีน Healthy Bright Superfood Fresh Lock นั่นเองเป็นกลิ่นพีชนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยติด Favorite Skincare ประจำปี 2023 ของนุกแล้วก็ติดประจำเดือนสักเดือนหนึ่งด้วยนะคะ อย่างที่ทุกคนนะคะ ชาวปาจิโกะทราบกันดีว่าหนูเนี่ยเป็นสาวกลิ่นพีชมากๆ เป็นกลิ่นที่หนูชอบมากๆ หอมและผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ น้องก็คือให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วก็หอมกลิ่นพีชมากๆเลยนะคะ เวลากลางคืนเนี่ยทาก่อนนอนแล้วรู้สึกชุ่มชื่นสบายผิวมากๆเลย แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวผิวแห้งเลยนะ ต่อให้เรานอนห้องแอร์และที่สำคัญคือให้ปริมาณมา 500 ml อะแต่ว่าแบบราคาแบบ100กว่าบาท200กว่าบาทแล้วก็ใช้ได้นานมากๆขวดหนึ่งอะใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนเลยทุกคนขนาดนุกโบกเยอะมากๆนะคะใครสนใจก็ลองไปดูกันได้และที่สำคัญนะสูตรนี้ของวัสลีนนะคะก็มีสูตรอื่นๆด้วยนะแต่ว่าตัวเนี้ยชอบจัดโปรถ้ายิ่งได้ช่วงโปรก็จะยิ่งคุ้มไปอีกใครสนใจก็ลองไปดูนะคะเป็นอีกหนึ่งโลชั่นที่เพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็หอมมากๆเลยสำหรับวัสลีนตัวSuperfood Fresh Lock นะคะ คือแบบทุกคนอันเนี้ยเป็นคลิปที่ no sponsor เลยนะคะแล้วก็เป็น category ใหม่แต่ของที่เราเอามาพูดใน Empty เแทบจะเป็นของที่ซ้ำทุกอันเลยอะเพราะว่ามันเป็นของที่เราชอบแล้วก็ที่กล้าพูดว่าซ้ำอะเพราะว่าเรามี product อันต่อไปมารอหรือบางอันก็คือใช้อยู่แล้วตอนนี้นะคะโอเค anyways กลับมาที่ตัวคอนเทนต์ของเรากันต่อนะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปนะคะเป็น all time favorite สิ่งนี้นะเรียกว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านแล้วก็ยาสามัญประจำนวนนุกไปแล้วเกินคำว่าซ้ำนะคะคือแบบถ้าซื้อหุ้นเขาได้ก็ต้องซื้อแล้วไหมเนี่ยสำหรับจื้อดึงตัวนี้นั่นเองค่ะตัวนี้ก็คือ Maybelline นะคะ Eye and Lip Remover นั่นเองค่ะซึ่งหนูอะใช้มานานโขมากแล้วนะคะตั้งแต่แพคเกจจิ้งเก่าจนแพคเกจจิ้งใหม่เรียกได้ว่าใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยปีหนึ่งจนตอนนี้เรียนจบป.ตรีมา 3-4 ปีก็คือยังใช้อยู่เลยนะคะ
ว้าว
เหตุผลที่หนูชอบตัวนี้มากๆเลยก็คือน้องทำความสะอาดพวกเมคอัพที่แบบล้างออกยากๆโดยเฉพาะบริเวณดวงตาและริมฝีปากได้ดีมากๆๆๆๆๆๆก็ไก่ล้านตัวนะทุกคนและที่อีกอย่างหนึ่งที่หนูชอบมากเลยนะคือหนูเป็นคนที่ตา sensitive นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มันแรงเกินไปอ่ะคือนุกจะรู้สึกระคายเคืองตามากๆนะคะซึ่งนุกไม่โอเคความรู้สึกนั้นเลยแต่สำหรับตัว remover ตัวนี้ของ Maybelline นะคือต่อให้เผลอเข้าตาหรืออะไรก็ไม่มีความระคายเคืองเลยแล้วก็ลิปสติกจะโคตรกันน้ำแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่เจอตัวเนี้ยโปะทิ้งไว้10วินาทีแล้วก็ถูออกออกหมดจ้ะไม่เหลือลิปสติกอะไร stain อยู่ที่ปากเลย clean up ได้ดีมากๆเลยแล้วไม่ขมคือ work มากๆนะคะที่สำคัญเวลาไปซื้อจัดโปรชิ้นที่2 1 บาทหรือ1แถม1อ่ะคุ้มมากๆใครมองหารีมูเวอร์นะพูดไปรอบที่ร้าน8ว่าควรห้ามมองข้ามสิ่งนี้เลยนะคะสำหรับ Makeup Remover Eye and Lip ของ Maybelline ชอบมาก All Time Favorite ตลอดไปตลอดปียังหาตัวมาลบไม่ได้เลยนะคะ ก็พูดถึงตัว Makeup Remover ไปแล้วนะคะ ก็ต้องพูดถึงสิ่งนี้เหมือนกันก็คือเป็น Cleansing Water นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือซ้ำค่ะ แต่ว่าตัวที่ซ้ำปัจจุบันนี้เป็นคนละสูตรกัน แต่แบรนด์เนี้ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่งงมากว่าทำไมสมัยเรียนมองข้ามไปแล้วเพิ่งมาลองตอนทำงานแล้วมันก็แบบดีมาก เป็นหนึ่งสิ่งที่แบบเหมาะมาก ถ้าใครอยากจะหาแบบว่า cleansing water ที่ราคาไม่แพงสำหรับแบรนด์นี้นั่นค่ะ ก็คือ Face in Face นะคะ ทุกคนจะคุ้นหน้าน้องเขาเพราะน้องจะชอบขายอยู่ตามวัตสันอะไรแบบนี้ แล้วก็ช่วงเนี้ยคือจัดโปรบ่อยมาก100กว่าบาทแต่1ขวดคือใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนนะ ขนาดเช็ดทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือ หมดแล้วนะคะ ซึ่งขวดปัจจุบันที่หนูใช้อยู่จะอยู่ในห้องน้ำอันนั้นจะเป็นสูตรสีเขียวสูตรสีก้าเหมาะสำหรับผิวเป็นสิวนะคะ ก็คือจะตอบโจทย์เรื่องของปัญหาผิวหนุกมากกว่า แต่ถามว่าน้องสีชมพูใช้ดีไหม น้องสีชมพูก็คือใช้ดีมากทำความสะอาดผิวหน้าได้แบบดีมาก คือไม่ต้องใช้สำลีเยอะเลยนะคะ แล้วก็แบบแท็บเอาไว้ที่หน้าสักพักแล้วก็ถูออก คือทำความสะอาดได้อย่างหมดจดนะคะ และที่สำคัญตัวเนี้ยไม่รู้สึกแสบหน้าใด ๆ เลยนะ เวลาเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีมากๆ เพราะนุกเป็นคนที่แต่งหน้าจัดนะคะ แปลว่าน้องเนี่ยเลิศมาก แล้วก็แบรนด์นี้ราคาแบบหลักร้อย แต่ปริมาณที่ให้มาทุกคนคือแบบ 1 ขวดมัน 500 ml ก็อย่างที่บอกว่าใช้ได้ 2-3 เดือนคือคุ้มมากๆนะคะ ใครมองหา cleansing water ที่ราคาเข้าถึงผู้บริโภคแล้วก็ใช้ดีจริงๆ แล้วก็เวลาเช็ดแล้วไม่แสบหน้า หน้าไม่แห้งเอียดและไม่เปลืองสำลีนะคะ ลองเป็น Fade in Face ได้ และที่สำคัญนะคะ เขามีหลายสูตรเหมาะกับหลายสภาพผิวก็ลองไปเลือกที่เข้ากับเพื่อนๆดูนะคะ ส่วนตัวก็คือชอบมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแอบกระซิบว่าตอนนี้แอบชอบสูตรสีเขียวมากกว่านะ ต่อไปนะคะเป็นครีมอาบน้ำที่หนูชอบมากๆเลย แล้วถ้าใครที่ชอบครีมอาบน้ำกลิ่นแป้งเด็กนะคะ แนะนำอันนี้เลยคืออันเนี้ยซ้ำมากๆนะคะ มีช่วงหนึ่งที่เบื่อน้องแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นนะคะ แต่ทุกครั้งที่เห็นโปรโมชั่นก็คือหยิบซ้ำตลอดเพราะว่าน้องหอมจริงนะคะ หรือว่าบ้านไหนอยากได้feeling แบบเด็กน้อยใสๆคือเป็นกลิ่นที่หอมมากสำหรับจื้อดึง อันนี้นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือตัว Ultra Mild by Baby Mine นั่นเองค่ะ ซึ่งเขามีหลายสูตรมากๆ แล้วก็มาตอนหลังๆนะคะ Baby Mine มีการเพิ่มสูตรไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรสีฟ้าใดๆนะคะ แต่สำหรับ all time favorite ของหนูที่ซื้อซ้ำตลอดไปนะคะ ก็คือกลิ่นนี้เลย จะเป็นกลิ่นน้องหมีสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นกลิ่น Innocent ไหม ไม่แน่ใจนะคะ คือชอบมากทุกคน แล้วก็สีชมพูอ่ะต้องดูดีๆนิดนึงนะ เพราะว่ามาตอนหลังนะคะ ตัว Baby Mine เนี่ยเขาผลิตทั้งสูตรที่เป็นสูตรนี้ ซึ่งเป็นสีชมพูกลิ่นดั้งเดิมนะคะ แล้วก็มีสีชมพูกลิ่นกุหลาบนะคะ ก็แล้วแต่จริตหรือว่าความชอบของแต่ละคนเลยว่าชอบเป็น base กลิ่นอะไรนะคะ แต่ส่วนตัวนุกชอบเจลอาบน้ำนะคะ Baby Mine รุ่นนี้กลิ่นนี้สีชมพูสูตรเดิมแบบนี้ที่ไม่ใช่น้องกุหลาบนะ คือหอมมากหอมตะโกนมากหอมติดผิวมากหอมแบบเพื่อนทักหอมจริงๆนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นดีมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหลังอาบแล้วผิวไม่แห้งเอียดนะคะ แล้วก็ไม่มีแบบระคายเคืองใดๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลย ขวดหนึ่งนี่คืออาบทุกวันนะ แล้วก็คือใช้อย่างฉ่ำเลยนะคะ อยู่ได้ประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งนะคะ ก็ราคาก็100กว่าบาท ยิ่งเวลาจัดโปร1แถม1คือโกย แล้วยิ่งถ้าแบบมีขวดแบบนี้ หนูก็จะชอบไปซื้อแบบซองเติมก็จะยิ่งประหยัดไปอีกนะคะ ใครมองหาเจลอาบน้ำที่แบบถูกและดีและหอมแบบหอมจนคนอื่นทักอะแล้วก็ชอบแบบ base กลิ่นแป้งเด็กนะคะ ลองไปดูได้เลย Baby Mine อันเนี้ยคือดีดีดีมากๆๆๆๆนะ อ่ะต่อไปเป็นเรื่องสาวๆกันบ้างนะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าอ่ะเป็นคลิกนิดนึงนะว่าสำหรับเจลล้างจุดซ่อนเร้นนะคะ มันส่งผลกับการเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบในผู้หญิงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอ่ะจะต้องใส่ใจและให้ความสำคัญกับจุดนั้นนิดนึง มันเป็นเรื่องจริงนะทุกคน เพราะว่า ถ้าเกิดเราอ่ะทำความสะอาดน้องไม่ดีหรืออะไรก็ตามอ่ะมันอาจจะทำให้เราอ่ะมีปัญหาเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะ ซึ่งส่วนตัวหนูไม่เคยเป็น แต่ว่าพี่สาวหนูเคยเป็นแล้วเขาบอกว่าทรมานมากๆ เพราะฉะนั้นก็เรามาเริ่มจากการที่ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นให้ดีนะคะ เพื่อเลี่ยงปัญหาตรงนั้นจะ work มากๆค่ะ แล้วตัวเนี้ยคือเป็น all time favorite มากๆเลย เป็นยาสามัญประจำงานมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูใช้แล้วเห็นผลมากๆ คือเรื่องของตกขาวค่ะ เพราะหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ love รักการทานของหมักดองนะคะ โดยเฉพาะส้มตำปลาร้าค่ะ ขาดปลาร้าเหมือนจะขาดใจนะคะ หรือว่าผลไม้ดองต่างๆ ปัญหาที่ตามมาแน่นอนค่ะ ก็คือตกขาว ซึ่งน้องนะคะใช้และเห็นผลจริงๆสำหรับจื้อดึง อันนี้นะคะเป็นน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นของแบรนด์อารยาค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยหอมแพงมาก กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมราคาแพงๆนะคะ คือกลิ่นว่าดีแล้วนะ แต่สิ่งที่ work มากและส่วนตัวใช้และเห็นผลเลยก็คือน้องช่วยเรื่องตกขาวได้ดีมากๆนะคะ แต่ทุกคนอย่าตกใจนะ ใช้ช่วงแรกๆอ่ะจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตกขาวมันมีปริมาณมากกว่าปกติ ซึ่งมันเหมือนขับอะค่ะ ให้น้องออกมาเยอะที่สุดนะ แล้วพอใช้ไปสักพักใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปทุกวัน ตกขาวมันจะหายไปทุกคนจริงๆ อันนี้คือผลลัพธ์ที่นุกได้นะคะ คือตกขาวมันจะเริ่มหายไป กลิ่นอันไม่พึงประสงค์มันก็จะลดน้อยลง หรือว่าแทบจะไม่ค่อยมีเลย ถ้าไม่ได้ทำ activity หนักๆหรือกินของหมักดอง แล้วน้องก็คือหอมมากๆ ใครมีแฟนก็คือแฟนชอบแน่นอนนะคะ โอเค anyway อันเนี้ยคือดีมาก แต่ราคาน้องอะถ้าเทียบกับแบรนด์ต่างๆที่อยู่ตามตลาดตอนนี้อารยาอาจจะราคาสูงนิดนึง แต่ประสิทธิภาพที่ได้รับนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆกับการลงทุนซื้อน้องในราคาแบบเกือบพันก็จริง แต่แบบมันดีมาก และขวดหนึ่งเนี่ยปริมาณ 200 ml แล้วเราใช้แค่จุดนั้นนะทุกคนมันใช้ได้นานมากเชื่อไหม อันเนี้ยคือใช้มาแบบ นานแบบนานนานมากเลยนะคะ เกิน 5 เดือนแน่นอน เกิน 5-6 เดือนแล้วแบบคุ้มมากๆ หอมมากๆ ใครมองหาผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นที่ประสิทธิภาพดีกลิ่นหรู ลองดูเป็นอารยาได้มัน work มากๆเลยค่ะ จะหมดแล้วเหลืออีก 3 ชิ้นสุดท้ายค่ะเป็นเมคอัพ ทุกคนน้อยมากนะที่ฉันจะใช้เมคอัพจนหมด เพราะว่าหนูก็มีเมคอัพเยอะมากๆ แล้วถ้าทุกคนดูคลิป unbox ของหนูอะหนู unbox ทุกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นอีอันที่หนูใช้หมดอะมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างแน่นอนมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ เป็น CC ค่ะ แต่ว่านุกอะชอบน้องขนาดไปซื้อตลับสั่งตลับมาโดยเฉพาะเพื่อใส่ที่จะทำให้ใช้งานน้องได้ practical มากขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะขออนุญาตขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าจริงๆนะคะแพ็กเกจน้องเป็นยังไงนะคะสำหรับจื้อดึงสิ่งนี้นั่นเองค่ะ สิ่งนี้คือ CC สีม่วงของ Cathy Doll ที่เป็นลายเสือทุกคนซึ่งน้องเป็น CC ที่เป็นตำนานมากๆของ Cathy Doll แล้วก็อยู่มายาวนานมากๆแล้วนะ จริงๆอะไอสูตรเสือที่เป็นสีชมพูอะอยู่มาตั้งแต่สมัยฉันเป็นนักสาวม.ปลายค่ะ แล้วแบบเพื่อนก็บอกว่าดีมากอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนมัธยมนุกยังแต่งหน้าไม่เป็นก็เลยไม่รู้ว่า มันดีจริงไหมอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าพอมหาลัยได้ลองอะสูตรสีชมพูก็คือเลิศมากปกปิดมากเกิน CC แต่พอมาเจอสีม่วงอะทุกคนมันแบบ สุดๆ อันนี้คือหมดแล้ว หมดจริงๆนะคะ คือแบบมันดีมากให้การปกปิดแบบ CC มันน่าจะเบากว่านี้ไหม แต่ไม่ อันนี้คือปกปิดดีมาก และอีกอย่างหนึ่งที่นุกชอบเลยคือคุมมันเลิศนะคะ สุดสาวผิวผสมค่อนไปทางมันน่าจะชอบแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูค่อนข้างที่จะชอบน้องเลยคือราคา 1 ซอง 39 บาท 39 บาทก็สวยได้ แล้วก็หาซื้อง่ายตาม 7-Eleven ทั่วไปเลย แล้วผิวคือสวยมาก ยิ่งเวลาหน้าเริ่มมันนะคะ เริ่มแบบผลิตน้ำมันหน้ามันก็จะดูฉ่ำมากขึ้น มันไม่ดูแมทจนเกินไปด้วยความที่ว่าเนื้อน้องเป็น CC นะคะ อันนี้ถ้าถามว่าซ้ำไหมก็ซ้ำแน่นอนนะคะ แต่อาจจะไปซ้ำไซส์ใหญ่ เพราะว่าเราใช้บ่อยแล้วก็รู้สึกว่าซื้อไซส์เต้ไปเลยอ่ะค่อนข้างคุ้มกว่าซื้อแบบซองนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูมาได้อีกหนึ่งทางเลือกเครื่องสำอางถูกและดีที่หาซื้อได้นะคะ แบบซองก็สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือว่าถ้าใครที่เล็งเป็นไซส์ใหญ่แบบหนูก็ซื้อได้ตามร้าน drugstore หรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องสำอางที่แบบถามว่าถ้ามีโอกาสก็จะซ้ำนะคะ แต่ว่าต้องขอบคุณน้องเขาเลยหนึ่งอย่าง คือที่ไม่ซ้ำตอนนี้เพราะว่าลองใช้ยี่ห้ออื่นอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มีโอกาสก็อยากจะซ้ำนะคะ เพราะว่าน้องอ่ะเป็นสิ่งที่ทำให้หนูอะเริ่มกลับมาโฟกัสและให้ความสำคัญกับการกรีดอายไลเนอร์เลย พูดขนาดนี้ทุกคนน่าจะเดากันออกกันแล้ว นั่นก็คือจื้อดึง สิ่งนี้ก็คืออายไลเนอร์ของเดจาวูนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้เวลาปลดเกษียณน้อง คิดดูว่ามันลอกเละเทะขนาดไหน แล้วก็อันนี้ติด Favorite Makeup 2023 ของหนุกด้วยนะคะ เป็นอายไลเนอร์ที่หัวเล็กมาก มันจะเหลือให้ขีดไหม เนี่ย มันเบาบางแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันหมดแล้วอะแล้วก็แบบว่าหัวน้องอะมันเรียวเล็กมากนะคะ เป็นหัวเมจิกแบบนี้ แล้วก็หนูก็ชอบมากรีดตัวช่วงท้ายๆตา ให้ตามันดูแบบกลมโตขึ้นนิดนึง ด้วยความว่าเป็นคนทรงตาตีนแอลมอนอะถ้าเรากรีดช่วงหางๆให้มันนิดนึงอะตามันก็จะดูคมดูกลมโตมากขึ้นนะคะ สิ่งนี้คือดีมากและที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อดีมาก แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างนานนะ ถ้าเกิดทุกคนดู unbox อะคือซื้อตั้งแต่ประมาณเดือน 8 ของปีที่แล้วไหม อันนี้คือยังมีพอยังมีสีเห็นปะคือติดทนแบบโคตรติด อันนี้ขนาดเหลือน้อยมาก ก็คือชอบมากๆ ใครมองหาอายไลเนอร์ที่แบบอ่ะจะไม่ได้ถูกไปเลยราคากลางๆ แต่ว่าเป็นอายไลเนอร์ในตำนานได้เลยนะเดจาวูลองไปดูได้แล้วก็มีให้เลือกหลายสี อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แบบตาจะดูเป็นธรรมชาติมากๆ และสิ่งสุดท้ายนะคะ อันนี้อาจจะไม่ซ้ำเพราะว่าเจอมัสคาร่าที่ถูกใจกว่า แล้วก็ด้วยสภาพผิวหน้าปัจจุบันนี้นะคะ น้องอาจจะไม่ได้แบบตอบโจทย์ขนาดนั้นสำหรับมัสคาร่าของ Sis to Sis นะคะ ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยติด favorite ประจำเดือนนุกช่วงต้นปีด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าพอมาหน้าฝนอะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้านุกด้วย เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบตกแบบช่วงบ่ายเวลาไปเข้าออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทานข้าวแล้วกลับมาค่ะ มันจะแบบเหมือนมีแพนด้านิดนึงก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่ามันกลายมาเป็นไม่ถูกโฉลกกับเราได้ยังไงนะคะ ซึ่งแต่ก่อนอะถ้าใครดูคลิปหนูก็จะรู้เลยว่าหนูก็ค่อนข้างที่จะชอบน้องมากๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้หนังตามันมากๆอะคือน้องก็ให้ความงอนยาวที่แบบเป็นธรรมชาตินะ อันเนี้ยไม่ได้เน้นงานสะพรึงหรือว่าไม่ได้เน้นความแบบอู้ยาวเวอร์เป็นงานขนตาสวยแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็สำหรับสาวๆที่มองหามัสคาร่าที่ให้ความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้ล้างออกยากแบบต้องถูตาแล้วแบบสร้างความระคายเคืองให้กับดวงตา ลองมองไป Sis to Sis ได้แต่ส่วนตัวหนูไม่ซ้ำนะคะ เพราะว่าน้องยังเอาเปลือกตานุกตอนนี้ไม่อยู่นะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป EMPTY EP 1 นะคะซ้ำไม่ซ้ำเวอร์ชันของที่ใช้หมดแล้วของ SNOOKZAPAJINGKO นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็สาระไม่มากก็น้อยจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง SNOOKZAPAJINGKO ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เวลาที่นุกลงคลิปจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์แรกของ EMPTY เลยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ และทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะ นุกอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะคะ มีคุณค่าทางใจกับนุกจริงๆนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะ พบกับนุกได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ